หลังจากพูดถึงเรื่องการแต่งตั้งผู้อำนวยการฟุตบอลมานานหลายปี ในที่สุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ประกาศแต่งตั้งคนเข้ามาทำหน้าที่ดังกล่าวในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อย โดยเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดตัดสินใจเลือกจอห์นเมอร์ทัฟเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลคนแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขา โดยก่อนหน้านี้เขาเคยทำงานร่วมกับปีศาจแดงมานานถึง เจ็ด ปีในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนาฟุตบอล ตามการรายงานข่าวหน้าที่หลักของเมอร์ทัฟวัย สี่สิบเจ็ด คือเป็นคนดูแลภาพรวมและรับผิดชอบในการดำเนินงานที่เกี่ยวต่างๆกับฟุตบอลในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกชุด ซึ่งอีกนัยหนึ่งก็คือจะเป็นคนสรรหานักเตะใหม่มาเสริมทัพให้กับทีมชุดแรกและต้องดูแลอะคาเดมี่รวมถึงทีมฟุตบอลหญิงด้วย แน่นอนมันเป็นการชิ้นใหญ่ของเมอร์ทัฟเนื่องจากเขาต้องทำงานร่วมกับโอเลกุน่าโซชาและเอ็ดวูดเวิร์ดรองประธานบริหารเพื่อพาพลพรรคปีศาจแดงกลับคืนสู่ความสำเร็จทั้งในอังกฤษและยุโรปอีกครั้ง เมอร์ทัฟไม่ใช่คนนอกเขารู้จักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างดีเพราะทำงานกับสโมสรมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเจ้าตัวมีบทบาทสำคัญในการผลักดันผู้เล่นเยาวชนขึ้นสู่ชุดใหญ่ และในปี สองพันสิบแปด ที่ปีศาจแดงเปิดตัวทีมฟุตบอลหญิงเป็นครั้งแรกนั้นเมอร์ทัฟก็เป็นคนช่วยดูแลทีมในช่วงแรก อย่างไรก็ตามมันมีคำถามมากมายเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งของเขาจากหัวหน้าฝ่ายพัฒนาฟุตบอลไปเป็นผอ.ลูกหนังนั้นแมนยูไนเต็ดจะเปลี่ยนกลยุทธ์การซื้อขายนักเตะหรือไม่คำตอบก็คือคงไม่เพราะปีศาจแดงไม่ได้เปลี่ยนโฉมหน้าการทำธุรกิจในทันทีทันใด ในช่วงที่ผ่านมาเมอร์ทัฟมีส่วนร่วมอย่างมากในกระบวนการสรรหาและเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางที่คอยให้คำปรึกษาการคว้าผู้เล่นใหม่ของแมนยู หลังหมดยุคของลุยฟานเก่า หลังจากปีศาจแดงล้มเหลวกับการเสริมทัพมาตลอดในระยะหลัง นอกจากนี้เมอร์ทัฟยังเป็นหัวเรือสำคัญในการแต่งตั้งสตีฟบราวน์เข้ามาเป็นหัวหน้าฝ่ายสรรหานักเตะด้วยซึ่งข้อมูลต่างๆนั้น เมอร์ทัฟก็เป็นคนรายงานตรงต่อเอ็ดวูดเวิร์ดด้วยตัวเองนั่นแสดงเห็นถึงอิทธิพลของเขาในสโมสร โชเซ่มูรินโญ่อดีตกุนซือของปีศาจแดงเคยปฏิเสธการที่สโมสรจะแต่งตั้งผอ.ฟุตบอลในช่วงที่เขากำลังคุมทีม แต่เมื่อเขาอำลาปีศาจแดงไปเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด วูดเวิร์ดก็เริ่มปรับเปลี่ยนหน้าที่ต่างๆให้ชัดเจนหลังจากการแต่งตั้งโซชา คณะกรรมการและบุคคลที่เกี่ยวข้องของแมนยูใช้เวลาเกือบสามปีในการสรรหาผอ.ฟุตบอลและพวกเขาก็ลงความเห็นว่าเมอร์ทัฟเป็นคนที่เหมาะสมและมีความสามารถพอที่จะทำให้สโมสรก้าวไปข้างหน้า หลายคนคิดว่าเมอร์ทัฟจะเข้ามามีอำนาจเหนือโซชาแต่มันจะไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนเนื่องจากทั้งคู่รู้จักกันเป็นอย่างดีและติดต่อกันเป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งหลังจากนี้พวกเขาคงต้องคุยเรื่องข้อมูลต่างๆกันมากขึ้นกว่าเดิม สิ่งแรกที่หลายคงได้เห็นในตัวเมอร์ทับคือการรู้จักแมนยูไนเต็ดแบบลึกซึ้ง เขารู้แทบทุกสิ่งทุกอย่างในสโมสร โดยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ก่อนการแข่งขันระดับเยาวชนระหว่างปีศาจแดงกับโคเวนทรีซิตี้จะเริ่มต้นขึ้น เขายืนกับทีมงานบนอัฒจันทร์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อดูเกม ในเวลาต่อมาเมอร์ทับบอกให้สโมสรคว้าตัวชาลีแมคแคนกองกลางดาวรุ่งโคเวนทรีมาเสริมทัพ พร้อมให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับแมคแคนอย่างละเอียด ไปจนถึงวิเคราะห์สไตล์การเล่นว่าเหมาะสมกับปีศาจแดงอย่างมาก จนในที่สุดก็คว้าตัวมาร่วมทีม เมอร์ทับรู้จักผู้เล่นแมนยูไนเต็ดทุกคน โดยไม่คำนึงถึงอายุหรือเพศ และเขาเป็นคนแนะนำให้โซชาเปิดโอกาสให้กับโชล่าชอไทกองหน้าอนาคตไกลวัย สิบเจ็ด ให้ก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ นอกจากจะแต่งตั้งเมอร์ทับเป็นผอ.ฟุตบอลแล้ว แมนยูไนเต็ดยังแต่งตั้งนักเตะเก่าอย่างดาเรนเฟเชอร์ อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์ให้เข้ามาทำหน้าที่ผอ.ฝ่ายเทคนิคอีกด้วย ซึ่งทั้งคู่ถูกคาดหวังว่าจะพาสโมสรกลับสู่เส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้ง หลังจาก เจ็ด ปีที่แก้ไขปัญหาต่างๆอยู่เบื้องหลัง เมอร์ทับก้าวมาเป็นผู้นำอย่างเต็มตัวของแมนยูไนเต็ดเรียบร้อย โดยมีเฟชเชอร์เป็นผู้ช่วย โดยก่อนหน้านี้วูดเวิร์ดจะเป็นคนแรกที่เปิดการเจรจาซื้อขายนักเตะ แต่ตอนนี้จะกลายเป็นเมอร์ทับทำหน้าที่ดังกล่าวแทน แมนยูเชื่อว่าการเลือกเมอร์ทับและเฟชเชอร์เป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างที่เหมาะสมของสโมสรเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคต และหากทั้งคู่ทำได้ มันคงคุ้มค่ากับการรอคอยของแฟนบอลปีศาจแดงอย่างแน่นอน แมนยูเตรียมเดินหน้าเสริมทัพ ล็อกเป้าเออริก เบลฮาแลนด์ เจดอนซานโช รวมไปถึงราฟาเอลวาราน เป็นสามเป้าหมายแรกในการคว้าตัวมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ไม่รู้งานนี้จะได้สักกี่คน เมื่อ Daily Star สื่อดังอังกฤษออกมารายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมลูกหนังชื่อดังแห่งพรีเมียร์ลีกได้ประกาศรายชื่อ สาม นักเตะตัวท็อปออกมา โดยมีชื่อของเออริก เบลฮาแลนด์ เจดอนซานโช สองดาวเตะจากดอร์ทมุนด์ ราฟาเอลวาราน กองหลังของเรอัลมาดริดและทีมก็พร้อมจะดึงตัวมาเสริมทีมหลังจบฤดูกาลนี้อีกด้วย ฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดยกระดับผลงานของทีมขึ้นได้ดีกว่าเดิม เวลานี้เป็นรองจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีก แต่ทว่าก็ยังมีแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูง และจ่อที่จะคว้าแชมป์ห่างถึง สิบสี่ คะแนนเลยทีเดียว ขณะที่ฟุตบอลคาราบาวคัพและกับ เอฟ เอ คัพปีศาจแดงก็กระเด็นตกรอบเป็นที่เรียบร้อย จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้มีรายงานข่าวออกมาว่า บอร์ดบริหารแมนยูที่นำโดยเอ็ดวูดเวิร์ดต้องการที่จะยกระดับทีมเพื่อให้กลับมามีลุ้นแชมป์แบบจริงๆจังๆ ทำให้ทีมเตรียมที่จะคว้าสามดาวดังมาร่วมทีมให้ได้ โดยฮาแลนด์เป็นกองหน้าที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดร้อนแรง ทำไป สามสิบสาม ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์จาก สามสิบเอ็ด นัดในทุกรายการ และเคยตกเป็นเป้าหมายของแมนยูมาก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนซานโชก็เป็นปีกขวาที่มีข่าวพัวพันกันมาโดยตลอด และว่ากันว่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ส่วนในรายของวารานปากหลังของเรอัลมาดริดเป็นแนวรับที่โซชาต้องการได้ตัวมาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์เพื่อเป็นตัวหลักในแนวรับนั่นเอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดโอกาสให้กับเจสซี่ลินการ์ดอยู่ช่วยทีมในฤดูกาลหน้าโดยจะมีการเจรจาเรื่องการต่อสัญญากันด้วย ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาลินการ์ดย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวหลังจากไม่สามารถสอดแทรกไปเป็นตัวจริงของแมนยูได้แต่เขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดกับขุนค้อนด้วยการทำห้าประตูกับสองแอสซิสต์จากการเล่นในลีกเจ็ดนัด จนทำให้มีการคาดการณ์ว่าแมนยูไนเต็ดจะทำยังไงต่อหลังจากที่แข้งวัย ยี่สิบแปด เหลือสัญญาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้น เดอะซันเสริมว่าสัญญาที่แมนยูไนเต็ดยื่นให้นั้น น่าจะมีระยะเวลา สาม ปีแต่ก็ไม่มีการบอกว่าจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้มากน้อยเพียงใด หลังจากปัจจุบันดาวเตะชาวอังกฤษได้รับค่าเหนื่อยเบื้องต้นกับปีศาจแดงอยู่สัปดาห์ละ หนึ่งแสน ปอนด์หรือประมาณ สี่ ล้านบาท อย่างไรก็ตามเป็นที่เชื่อกันว่าเวสต์แฮมจะพยายามดึงลินการ์ดไปร่วมทัพแบบถาวรเหมือนกันโดยทีมดังจากกรุงลอนดอนมองว่าค่าตัวน่าจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านปอนด์ เอเวอร์ตันทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวพร้อมเซ้งดิเอโกดาโลแบ็คขวาของแมนยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้หลังจากพวกเขาพลาดการได้ตัวมาร่วมทีมในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาจากการรายงานของลิเวอร์พูลเอ็กโค คาร์โล อันเชลอตตินายใหญ่ของเดอะท็อฟฟี่ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทัพปีศาจแดงในการเจรจาการคว้าตัวดาวรุ่งโปรตุเกสมาร่วมทีมได้เมื่อตลาดซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งท้ายที่สุดก็เป็นมิลานที่จัดการยืมตัวไปร่วมทีมเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามอันเช่ยังคงตามหาผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาต่อไปและเขายังคงต้องการกระชากตัวดาโลมาร่วมทีมให้ได้อีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้ กองหลังวัย ยี่สิบสอง กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีกับมิลานในศึกกัลโช่เซเรียอาหลังจากที่ช่วงแรกเจ้าตัวยังต้องรอโอกาสข้างสนามแต่หลังปีใหม่เป็นต้นมาก็ได้ลงเล่นแบบต่อเนื่องรวมถึงยังเป็นตัวจริงเกือบทุกนัดในศึกยูโรปาลีกอีกด้วยโดยลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สิบแปด นัดรวมทุกรายการ มีรายงานข่าวจากอิตาลีว่ามิลานอาจใช้ออปชั่นซื้อขาดดาโลหลังหมดสัญญายืมตัวนั่นจะทำให้เจ้าตัวกลับมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งแต่โอกาสในการลงสนามก็จะมีไม่มากนักเนื่องจากแบ็คขวาตัวจริงยังเป็นของอารอนวานบิซาก้าซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งในฤดูกาลนี้ จะเป็นการเปิดโอกาสให้อันเช่ทาบทามกองหลังโปรตุเกสไปร่วมทัพอีกครั้งก็เป็นได้ มาคาราฟอร์ดและบูคาโยซาก้าถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บรบกวน สมาคมฟุตบอลอังกฤษ ประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมว่ามาคาราฟอร์ดกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบูคาโยซาก้าปีตะรุ่งจากอาร์เซนอลถอนตัวจากทีมไปที่เรียบร้อยเนื่องจากสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ แรดฟอร์ดมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าตั้งแต่ตอนมารายงานตัวเข้าแคมป์กับทีมชาติอังกฤษทำให้ไม่ได้ช่วยทีมในนัดแรกที่ทัพสิงโตคำรามไล่ต้อนซานมาริโน ห้าศูนย์ เช่นเดียวกับซาก้าที่ร่างกายไม่สมบูรณ์และยังไม่ได้ไปรายงานตัวที่แคมป์ทีมชาติเลย แถลงการของ เอฟ เอ ระบุว่า มาคาแรดฟอร์ดและบุคโยซาก้าจะไม่ได้ลงเล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่กำลังจะมาถึง โดยแรดฟอร์ดมารายงานตัวพร้อมกับปัญหาบาดเจ็บทำให้เขาพลาดเกมชนะซานมาริโน ห้าศูนย์ จากนั้นได้มีการประเมินอาการเพิ่มเติมและเราก็ตัดสินใจให้เขากลับไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย ขณะที่ซาก้าซึ่งประเมินอาการอยู่ที่อาร์เซนอลอยู่แล้วด้วยความหวังที่ว่าจะสามารถเดินทางไปร่วมทัพเราได้แต่สุดท้ายเขาก็ไม่พร้อมที่จะช่วยทีมในเกมพบกับแอลเบเนียและโปแลนด์ ทั้งนี้ทีมชาติอังกฤษมีโปรแกรมลงเล่นอีกสองนัดในรอบนี้ด้วยการออกไปเยือนแอลเบเนียในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาและจะกลับมาเล่นในบ้านดวลกับโปแลนด์ในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มีนา